ติดติดติดที่ผมอะ
สองตัว
ถ้ามันไม่เข้าบ้านอ่ะ เฮ้ยตัดฝามอง เฮ้ยน็อก ไป ปักกี้หินซ้ายอ่ะซ้ายสุดเลย <laughs> เหลือติ๊กสองพี่ น้องอีก โหลดแล้วโหลดแล้ว เฮ้ย ห้องน้ำห้อง
ที่เขาที่เขา
น้ำไม่มีนะ ส้มน็อก ใช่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  นอนอยู่ตรงหินติ๊กส้มเพื่อน เออ น่าจะนอนอยู่นะประหลัดระวัง เลยเลยระเบิดเลย ประหลัด ประหลัดประหลัดประหลัด